I chose the premium super resin.
Graphene High Gloss ครับ เป็น super resin
กันรอยแนวจุดปะทะครับ Double Shine ครับ
ฟิล์มใสกันรอย ZB Platinum Series
โปรแกรมเคลือบเซรามิกแบบผสมผสานฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะหนึ่งในโปรแกรมที่ได้รับความนิยมสูงสุดและได้รับการยอมรับอย่างต่อเนื่อง ที่สุดแห่งความเงางามและการปกป้องครบทุกมิติจนหลายคนประทับใจตั้งแต่แรกเห็น และเชื่อมั่นในคุณภาพที่สัมผัสได้จริง วันนี้เราจะพามาเจาะลึกถึงเหตุผล ว่าทำไมโปรแกรมผสมผสานถึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของผู้ใช้งานทั่วประเทศที่เราดูแล
รถสีเดียวกันแต่ว่าของเรารอยเด่นขึ้นมาเลยอะ
เหตุผลที่ 1 ความเงาและการรับประกันความเงา 2 โปรแกรมที่ผ่านการเตรียมผิวสูตรพิเศษแบบ Mirror Finish ขับความเงาออกมาอย่างมีมิติ เงาดุจกระจก สร้างความแตกต่างชัดเจน เหนือมาตรฐานทั่วไป สามารถรับรู้ถึงความโดดเด่นด้วยตาเปล่า พร้อมรับประกันความเงายาวนาน ตลอดระยะเวลาการดูแล มั่นใจได้ว่ารถของคุณจะคงความเงางามราวกับวันแรกเสมอ เหตุผลที่ 2 ผลิตภัณฑ์และความครอบคลุมกาฟิน High Gloss สูตรผสมผสานกราฟีนเข้มข้นกับนาโนโพลิเมอร์ระดับนาโนโมเลกุลทำให้เนื้อฟิล์มเคลือบแนบสนิทกับผิวรถได้อย่างสมบูรณ์แบบ ให้ทั้งความแข็งแรงและความยืดหยุ่นในเวลาเดียวกัน รับประกันความเงาสูงสุด 5 ปี และปกป้องได้ยาวนานถึง 7 ปีเต็ม Super Resin เรือธงแห่งนวัตกรรมเคลือบเซรามิกที่ออกแบบระบบชั้นฟิล์ม แยกชั้นเชิงวิศวกรรม เริ่มจากกราฟีน base เข้มข้นทำหน้าที่เป็นเกราะเสริมความแข็งแรงให้กับชั้นแลกเกอร์ ยึดเกาะแน่น ทนทานได้มาตรฐานที่ลึกสุด เสริมด้วยไพเล็กโบโลฟีน โครงสร้างคาร์บอนเชิงวิศวกรรมที่รวมคุณสมบัติของซิลิเคตให้ความใสเงาและเสถียรสูงสุด เกิดเป็นฟิล์มเคลือบที่ทั้งแข็งและยืดหยุ่นในเวลาเดียวกัน พร้อมรับประกันความเงาสูงสุด 7 ปี และการปกป้องสูงสุด 9 ปีเต็ม ครอบคลุมทุกจุดของรถ เคลือบกระจก ล้อแม็ก ห้องเครื่อง พลาสติกภายนอก รวมถึงภายในห้องโดยสารแบบ Premium Protection ที่ช่วยปกป้องคราบครีมกันแดด และมลภาวะภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มันล้างรถง่าย เช็ดรถก็ง่าย มันทำให้รถเงาขึ้น
เหตุผลที่ 3 งานหลังการขาย
บริการดูแลหลังการขายนี่เต็มร้อยเลยครับ
หนึ่งในจุดแข็งที่สร้างความประทับใจและเสียงตอบรับมหาศาล คือระบบการดูแลหลังการขายที่คุ้มค่าจริง แบบไม่มีเงื่อนไขด้วยระบบ Recoat Service ล็อกความเงาและการปกป้องให้กลับมาเหมือนวันแรก ด้วยการปรับสภาพผิวและเคลือบซ้ำทุกชิ้นงานทำให้ความเงาและประสิทธิภาพการปกป้องขึ้นกับเต็ม 100%นี่คือเหตุผลว่าทำไม ลูกค้าหลายคนถึงเลือกกลับมาดูแลซ้ำกับเรา เพราะผลลัพธ์คือคำตอบที่ชัดเจนกว่าคำโฆษณา
6 ปีกว่าเลยล่ะ
4 years, 4 years.
ทำมา5คันแล้วทั้งหมด
ตอนนี้ก็3คันแล้วครับ
มองว่าคุ้มค่าครับ
เหตุผลที่ 4 ระบบการเคลมอีกหนึ่งรายละเอียดที่เราให้ความสำคัญที่สุดเพื่อครอบคลุมตลอดระยะเวลาการใช้งาน ระบบเคลมออกแบบมาเพื่อดูแลลูกค้าในทุกสถานการณ์ เพราะบางปัญหาไม่สามารถรอได้ เราจึงมีระบบเคลมที่พร้อมรองรับทันที ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะหนัก สีรถหมอง หรือกรณีทำสีมาใหม่ ทุกเคสได้รับการดูแลโดยทีมเทคนิคเฉพาะทาง เพื่อให้รถของคุณกลับมาสมบูรณ์แบบในเวลาที่รวดเร็วที่สุด
ทำสีฝากระโปรงใหม่หมดเลยแล้วสีมันทำมาเนี่ยมันไม่เนียนพอไม่เนียนปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้กลับไปที่ทำสีก่อนพอทำสีมาใหม่เสร็จทีเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าการเคลมเนี่ยมันต้องเสียตังค์แล้วมันหลายชิ้นไงมันไม่ได้แค่ฝากระโปรงอย่างเดียวมันหลายชิ้นพอหลายชิ้นชิ้นละพันเนี่ยมันก็ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณ 5-6 พันแล้ว
ทำกับที่นี่มาแล้ว 3 ปีค่ะ ประกันอยู่ทั้งหมดเนี่ย5 ปีก็เหลืออีก 2 ปีค่ะ ไปชนหนักมาค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ายังอยู่ในรับประกันกลับมาลองทำที่นี่ต่อ สามารถที่จะใช้ได้จริง ยังรับประกันได้จริง เคลือบทำให้ใหม่ออกมาสวยงามเหมือนแบบเคลือบวันแรกเลย มั่นใจได้จริงๆค่ะ
เหตุผลที่ 5 การผสมผสานเพื่อการปกป้องสูงสุด หลายคนอาจไม่รู้ว่าเคลือบเซรามิกเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถกันสะเก็ดหินได้ เราจึงพัฒนาโปรแกรมแบบผสมผสานเซรามิกบวกฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะ เพื่อการปกป้องที่ครบทุกมิติ ทั้งสวยเงาและทน โดยฟิล์มที่นำมาใช้มี 2 ซีรีส์ยอดนิยม คือ Platinum Series และ Double Shine Series ที่มีคาแรคเตอร์ชัด ตอบโจทย์ทุกรูปแบบการใช้งาน Platinum Series ฟิล์มใสกันรอยคุณภาพสูง วัตถุดิบจากเยอรมนี ความหนาสูงถึง 215 ไมครอน ปกป้องสะเก็ดหินได้ดีเยี่ยม ค่า yellowing ต่ำ เหมาะสำหรับสายลุยที่ต้องการความทนทานขั้นสุด Double Shine Series ฟิล์มใสกันรอยที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับความเงาระดับ Mirror Finish ทั้งแข็งแรงและขับความเงาได้สูงสุดหนาถึง 215 ไมครอน ตอบโจทย์ทั้งสายสวยและสายลุยอย่างลงตัว ระบบการติดตั้งแบบนี้ไม่ใช่ใครก็ทำได้ เพราะต้องอาศัยทั้งประสบการณ์และความเข้าใจลึกในงานจริง เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะจุด และรักษาความสมบูรณ์แบบของทุกพื้นผิว และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความซื่อสัตย์ในการแนะนำโปรแกรมที่เหมาะกับการใช้งานจริงของลูกค้า ที่เป็นหลักยึดสำคัญในการทำงานของเรา เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสิ่งที่คุณเลือกคือความคุ้มค่าที่แท้จริง
ตอนนี้ผมแนะนำเพื่อนไปประมาณ 2-3 คนแล้วครับ เข้ามาทำทุกคนชอบที่นี่ทุกคนครับ แล้วก็ได้รับการแนะนำดีมาก
อย่าลืมปรึกษาเราก่อนตัดสินใจเลือกโปรแกรมดูแลรถครั้งต่อไป เพราะเราพร้อมมอบทั้งความสวย เงา และการปกป้องที่คุณสัมผัสได้จริง และคุ้มค่าในทุกการตัดสินใจ